Black Eagle reporting. Eagle quiet. Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเองครับ วันนี้ก็จะมาพากย์ในโหมด อันนี้ 2v2 นะครับ อันนี้เป็น map รูปหัวกระโดดครับเห็นไหมแบบอันนี้จะมีทางบุกได้ทางเรือแล้วก็ทางบกทางอากาศนะครับ บุกได้ 3 ทางเลย ตรงกลางตัวนี้จะเป็นแร่เพชรนะครับ ดูกันเลย อันนี้โหมด 2-2 นะครับ ก็จะมียูริ2ทีมแล้วก็สหรัฐ1ทีมแล้วก็ฝั่งโซเวียต1ทีมนะครับ สีอันนี้ผมจะเรียกว่าสีส้มครับ สีส้มกับสีม่วงนี้จะอยู่ทีมกันนะครับ ส่วนสีชมพูแล้วก็สีแดงนี้ ก็จะอยู่ทีมเดียวกันนะครับ ฝั่ง A และฝั่ง B มาดูกันว่าฝั่งไหนจะเริ่มบุกก่อนนะครับ อันนี้เอา The Hulk มาแล้วนะครับ The Hulk 2ตัวฝั่งยูริฝั่งนี้ก็มาครับเอามาลาดตระเวน ตรงกลางนี้จะเป็นแร่เพชรอย่างที่บอกไว้นะครับ ฝั่งนี้ engineer นะครับ ตอนนี้ก็จะมีโรงน้ำมันอยู่2โรงแล้วก็โรงซ่อมรถนะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าโรงซ่อมรถเอง โรง auto นะครับ มันจะซ่อมรถให้เราอัตโนมัติเลย อยู่2โรงเหมือนกัน โอเค สีส้มยึดแล้วนะครับ อ้าว อันนี้เอา engineer เดินมาดู โอเคครับ ใครจะได้ก่อนกันครับอันนี้ ใครจะได้ก่อนกัน โอเค สีส้มได้ก่อนนะครับทุกคน อันนี้น่าจะเปิดโหมดที่ว่าถ้าใครยึดแล้วยึดซ้ำไม่ได้นะทุกคน มาเลย โรงน้ำมันฝั่งนี้ยังมีเนาะ สีชมพูน่าจะยึดครับ โอเค สีชมพูได้2 สีส้มได้2นะครับ มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็เอา engineer เดินกลับนะครับ ฝั่งนี้ก็ปั๊มรถแล้วออกมาแล้ว The Hulk ครับ โอ้โห เจอครับ อ้าว ขออภัยครับทุกคน The Hulk ไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันกับสีส้มนะครับ น่าจะสีแดงฝั่งเดียวกันกับสีส้ม โอเค อันนี้ผมจำผิดเนาะ สีชมพูกับสีม่วงนี่ฝั่งเดียวกัน โอ้แหลกๆทุกคน ส่วนยูริฝั่งสีแดงก็ปั๊มรถแร่รัวๆเลย ฝั่งนี้ก็มีรถตุ๊กๆมาแล้ว2ลำเนาะ อ้าว สงครามสวนสัตว์หรือเปล่าเนี่ย ต่างคนก็ต่างเอามาดูดแร่ตรงนี้ครับ แร่เพชร อ้าว หน่วยซิลมาแล้วครับ ขึ้น IFV มันคุ้นๆนะทุกคน คุ้นๆกับที่ผมเคยเล่นแล้วก็เคยดูไปเลย อ้าว ฝั่งยูริเอารถถังมาแล้วครับทุกคน อันนี้จะยังไงเนี่ย เกมเร็วหรือเปล่า ไม่กันฐานเหรอ โอเค โอเคมายิงคนครับทุกคน ได้กิฟไหวแล้วได้แล้ว ได้แค่ลงรถทุกคน ตอนนี้ engineer ก็มี ดูสีส้มจะเอาไงต่อคิกซี่มา3ลำ เสียงยิงกันอยู่ตรงไหนน่าจะรถแรกยิงหมาเนาะ โอเค คนตักแร่เจอรถแร่ ฝั่งโซเวียตยิงเจ็บนะอย่างเงี้ย ลำบากเลย แมงมุมมาแล้วทุกคนแมงมุม สีชมพูมีแมงมุม1ตัวเนาะ อ้าวฝั่งนี้บุกเร็ว โอเคอันนี้ทำลายรถถ้าเราแมงมุมเข้ารถเราแล้วเรายิงรถคันนั้นแตกแมงมุมก็จะหายไปนะทุกคน มันก็จะระเบิดไปพร้อมกัน ฝั่งนี้ สีส้มขึ้น ท่าเรือแล้วทุกคน โอ้สีแดงเก็บแร่มาได้เลย ตัวรัวๆเลย จะไง engineer ขึ้นไปยังตายทุกคน โอ้คิกซี่มาแล้วทุกคนคิกซี่มาแล้ว คิกซี่มายิงรถแร่นะทุกคน ไรโน่มาแล้ว2คัน ไหวไหม โอ้โหเหยียบคนแร่ แตกอย่างนี้รถแร่ ตุ๊กๆมาอีก2คันไรโน่เพิ่มมาอีก2คัน โอเคคิกซี่ทุกคนคิกซี่ช่วยทันไหมเนี่ย โอเค โอ้โหรถแร่แตกทุกคน แมงมุม ยิงโอเค สีส้มนี้น่าจะเล่นเป็นนะรู้จักวิธีการทำลายแมงมุมด้วย รถแร่น่าจะไปแล้วแหละฝั่งนี้ก็สแปมลงแร่รัวๆเลย มา ยิง ลงแร่ทิ้งทุกคน อ๋อนี่ยิงรถแร่ก่อน ทุกคนนอนชาเขียวมาแล้วน่าจะคิวบาร์หรือเปล่า คิวบาร์หรือซีเรียทุกคน ผมจำชื่อไม่ได้อันนี้ ประเทศนี้บอมไหมบอมไหม โอ้โห ลงแรกเกือบแตกโอ้โหคิกซี่3บังทุกคน จบแล้วมั้งอย่างนี้ทุกคน โอ้โหคิกซี่3บัง แล้วไปแล้วยิงลงแรก เรียบร้อยลงช็อตยังไง3บังสองคนทุกคน แมงมุมแมงมุม เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม ได้คันหนึ่งทุกคนได้3บังไปตัวหนึ่ง2คันเลยทุกคน คุ้มนะถ้าอย่างนี้ มาแล้ว ยิงลงน้ำมันทิ้ง ฝั่งนู้นก็ปั๊มแมงมุมรัวๆเลย โอ้โหตัดมาฝั่งนี้เรือครับทุกคน เรือรบมาแล้ว มีอันนี้ผมเขาเรียกว่า เรือจรวดทุกคนอันนี้ ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน2ลำก็ถือว่าเหลือๆทุกคน มันจะอารมณ์คล้ายๆกับ เรือดำน้ำของฝั่งยูริที่สามารถยิง missile ได้ทุกคน โอเค ไปแล้วครับคนสีม่วงยอมแพ้ไปแล้ว มา เหลือแค่สีชมพู โอเคครับเรือไปละ2ลำเหมือนเดิมแล้วก็มีเรือยิงเรือดำน้ำด้วยนะ1ลำนำร่องไปก่อน ตอนนี้จัดการยังไงรู้ตัวยังนี่ นะครับแต่ว่ามันเสียตรงที่มันวิ่งช้าทุกคน แต่เครื่องบินเล็กมันยิงโคตรแรงเลย โอเคฝั่งนี้ก็ปั๊มลงแร่รัวๆ สงครามทุกคนสงครามแร่เพชร แตกนะอย่างเงี้ย ไลโน่สามคัน โอเคเรียบร้อย มาแล้วมาแล้วอ้าวสีชมพู เห็นแล้วครับอยู่ในแมปขึ้น ท่าเรือมาแล้วนะสีชมพู แต่ตังสีส้มนี้นำโด่งเลยทุกคน อันนี้มีไลโน่เนาะ มาดูมาดูสีชมพูเอาไง ไลโน่มาแล้วคนโอ้โหฝั่งยูริสีแดงมาแล้ว รถคันนี้ผมชอบมากเลยทุกคน ยิงโคตรรัวเลย รู้ตัวยังสีชมพูรู้ตัวยัง โอเค มาแล้วครับบุกแล้วครับ เรียบร้อยอย่างนี้ลงรถไปหนึ่ง สีชมพูรู้ตัวยังนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวเห็นปลาหมึกครับทุกคนเรียบร้อยเลยอย่างนี้ เรือลำหนึ่งเนาะ ได้ไหมเหมืองแร่โอเคครับแตกไป โอ้เรือ เรียบร้อยปลาหมึกหลุดหนึ่งตัวครับทุกคนหลุดสองตัวเลย เรียบร้อยเลยปลาหมึกเจอโลมาทุกคนเขามีโลมาด้วย อันนี้ยิงอะไรเนี่ย ยิงฐานใหญ่ไหม โอ้โหฐานใหญ่จบแล้วทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้ ปลาหมึกมาอีกตัว เรียบร้อยไหมจับไม่ได้ทุกคน อ้าวตาย เรือก็หมดทุกคนอันนี้ฐานใหญ่แตกเนาะ ไลโน่ ขออภัยไม่ใช่ไลโน่คิกซี่มาต่อ เหลือไลโน่แค่คันเดียว แล้วก็เหลือแค่บาแลกฐานคนน่าจะ GG ครับเขา GG แล้ว อันนี้ถือว่าเล่นดีนะครับไม่มีการหัวร้อน
Player defeated.
โอเคจบเกมนะครับ ขอ GG มาเดี๋ยวไปดูเกมที่2น่าจะเล่นประมาณ 2-3 เกมครับอันนี้ ไป ครับทุกคนก็มาต่อกันที่แมตช์ที่2กันเลยครับอันนี้ก็เป็นโหมด 2v2 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ต่อจาก แมตช์ที่แล้วเลย อันนี้ก็มีเกาหลีสหรัฐ แล้วก็อิหร่านนะครับอีก ทีมนึงผมไม่รู้ว่าประเทศอะไรนะครับ อันนี้ก็มีสีเขียวแล้วก็สีส้มสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะครับ สีชมพูกับสีฟ้านี่จะเป็นพันธมิตรกันนะครับ ส่วนสีส้มและสีเขียวนี้ ก็จะเป็นพันธมิตรกันเหมือนกันนะครับ ก็มี พันธมิตร2แล้วก็โซเวียต2นะครับ มาแล้ว ก็เหมือนเดิมครับด่านนี้บุกทางอากาศก็ได้ ทางน้ำก็ได้ทางบกก็ได้นะครับ จุด map ตรงกลางนี้ก็จะเป็นเมืองแร่เพชรนะครับ โอเค หมานะครับหมากับ อันนี้หมากับ engineer นะครับ มาดูกันครับคราวนี้สีชมพูเขายึดโรงนี้ก่อนเลยครับ โรงซ่อมรถ auto นะครับ แล้วก็เอาหมามาคุมโซนไว้นะครับ เอาโอ้โหฝั่งสีฟ้านี้กันบ้านเหนียวแน่นครับ ก็คือปิดบ้านเลย มาดูที่สีเขียวครับก็มีป้อม2ป้อมนะครับ โอเคได้ยินเสียงป้อมแล้วเมื่อกี้ป้อมยิงนะครับ ได้เป็นของสีชมพูนี่แหละ โอเคลงน้ำมัน1โรงยังไม่มีคนมายึดนะครับตรงนี้ แมงมุมมาแล้วครับสีชมพูเริ่มต้นด้วยการเอาแมงมุมเข้ารถแรกครับ เสียหายนะครับอย่างนี้ โอเค ฝั่งนี้ก็สแปมรถแร่มาเป็นคันที่2นะครับ จะโดนอีกไหมมีรถแร่3คันแล้ว เรียบร้อยครับ มาดูกัน ว่าจะรู้ตัวหรือเปล่าว่ามีแมงมุมมันอยู่โซนนี้ โอเค ไลโน่มาแล้วทุกคน สีชมพูเล่นเกมเดียวครับ เอาไลโน่มาบุกครับยิงรถแร่ ดูครับฝั่งนี้ยังไม่รู้เรื่องนะครับว่ามีแมงมุมเข้า โอเคเอาป้อมมากับ IFV นะครับโอ้โหโดนเหยียบอีก รถแร่อย่างนี้น่าจะแย่นะครับทุกคน โอ้โหแตกไปหนึ่งครับรถแร่ แตกไป2โอ้โหซวยแล้วครับตังจะหมดเอานะครับอย่างนี้เหลือตังแค่900เอง โอ้โหรถแร่หมดแล้วครับเหลือลำเดียวครับ คิกซี่ไม่สู้ครับ คิกซี่ไม่คัน ฝั่งนู้นเอาไลโน่มาเพิ่มครับ โอ้สีชมพูบุกก่อนนะครับเน้นบุกก่อนเลย เอาแล้วรถแร่ยังไงรถแร่หมดแล้วครับ เหลือตังแค่22 บาทครับโอ้โหไปแล้วครับ ยอมแพ้เลย เกมไวครับ สู้ไม่ได้ครับ โอ้สีชมพูครับมาบุกต่อครับเล่นสีเขียวต่อเลย อันนี้มันจะ1 รุม 2ไหมนี่ทุกคน สีฟ้ายังไม่ทำอะไรเลย เรียบร้อยนะอย่างนี้ครับทุกคน ไลโน่มันถือกว่าทุกคนมันถือกว่าคิกซี่มากเลยอันนี้3ลำด้วยลำที่4มาแล้ว เขาเน้นสีชมพูนี้เขาจะเน้นรถแรกครับทุกคน ไลโน่3บ้างแล้ว GG แล้วครับสีเขียวบอกว่า GG ก็น่าจะกดยอมแพ้มั้ง โอ้โหไลโน่โหดจริงๆครับทุกคน ยิงฐานใหญ่เลย5ลำครับไลโน่มา ไม่ไหวครับ น่าจะยอมแพ้แล้วครับ เหลืออะไรครับทุกคน โอเค GG ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ รู้สึกเกมเร็วครับทุกคน มาทุกคนมาต่ออีกเกมนะครับ อันนี้เป็นเกมที่3แล้ว ก็ทีมเดิมเลยนะครับทุกคน มาดูว่าครั้งนี้ เขาจะเล่นเกมเร็วอีกครั้งหรือเปล่า มาครับ มาดูที่ สีส้ม สีส้มกับสีเขียวนี่ก็พันธมิตรกันเหมือนเดิมครับ ฝั่งนี้ก็สีม่วงกับสี เหลืองนะครับ โอเค มาดูว่าคราวนี้สีเหลืองเขาจะ เล่นเกมเร็วอีกครั้งหรือเปล่า เกมที่แล้วเขาเอาไลโน่ไปไล่ยิงนะครับ สีส้มนี้ได้เยอรมันก็คือรถถังนี่โหดมาก ถ้าเอารถถังออกมาก่อนนี้ผมว่า การเกมเร็วได้ครับทุกคน แต่ก็ต้องดูว่าเขาจะ ขึ้นฐานจรวดเพื่อเอารถถังหรือเปล่า มาดู ก็ยึดลงน้ำมันครับ ส่วนแรกตรงกลางก็ จุดเดิมครับ จุดที่แย่งชิงแร่กันนั่นเอง ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงแรกของหมาครับ เอาหมาไปไล่กัดกันเปิดแมปนั่นเอง สีเหลืองโอ้ครับ มายึดไวมากครับ แล้วก็ตั้งป้อมปืนไว้ด้วย ลงน้ำมัน สีเหลืองยึดแล้วนะครับ น่าจะสีเหลืองยึดครับ สีเหลืองกับสีส้มน่าจะได้ลงน้ำมัน เหมือนเดิมครับทุกคน แมงมุมมาแล้ว เอาไปกัดหมาเรียบร้อย โอ้โห เขาจะเอา แมงมุมมาเข้ารถแร่อีกหรือเปล่า ทุกคนต้องดู อันนี้กัดหมาทิ้ง เข้ารถแร่แล้วครับทุกคน ฝั่งสีส้มนี้ ปั๊มรถแร่เหมือนเดิมครับ ไลโน่มาแล้วครับ คันแรกครับ ไม่น่าเลยนะถ้าฝั่งเยอรมันนี้ปั๊ม แทง destroyer มาผมว่าสู้ได้นะครับ ไลโน่สองคันกับ แทง destroyer นี้สู้รถถังเยอรมันไม่ได้นะครับทุกคน มันยิงรถแรงแล้วก็ถึกมากแต่ว่ามันเสียตรงที่มัน ยิงบ้านไม่เข้าครับ โอเคครับโรงน้ำมันเมื่อกี้ยังไม่มีคนยึดนะครับ มาอีกแล้วครับคิกซี่ กับ IB กันได้ไหมเอ่ยโอเคกันได้ครับรอบนี้ ไปแล้วครับไปแล้ว มาดูครับ ฝั่งนี้ก็ปั๊มไลโน่ออกมารัวๆเลยครับทุกคน โอเคสีเขียวเอามายึดโรงน้ำมันนะครับเกมนี้ มาดูกัน สีเหลืองขายรถแร่ไป ขอไปครับสีเหลืองเน้นขายโรงแร่ไป1โรงนะครับ โอเคมาดูกันแต่ว่าสีส้มนี่ตังหมดแล้วนะครับ ถ้าเจอสแปมรถถังอีกไม่รู้ว่าจะ กันได้หรือเปล่า มาดูที่สีเขียวครับ สีเขียวนี้ยังไม่สร้างรถถังเยอะเท่าไหร่เลยครับ มา นี้เอา Engineer เข้า IFV มาซ่อมนะครับ ซ่อมคิกซี่นั่นเอง Rhino มาอีกแล้วครับทุกคนดู ไปยิงครับ 2-1 จะไหวไหมครับ หรือว่าจะเจอล่อ เสร็จนะครับอย่างนี้เรียบร้อยครับแตกไปหนึ่งครับ รถแรกครับทุกคนดู เจอทั้งรถแรกฝั่งโซเวียตยิงแล้วก็ Rhino 3คันนี้ยิงนะครับ แร่ตรงกลางนี้มัน เหมือนกับเป็นสมรภูมิจริงครับทุกคนเอาแล้วครับ Rhino มาแล้วครับ จะสู้ได้ไหม ผมว่าสู้ Rhino ไม่ได้ครับตัง โอ้โหหน่วยซิลมาแล้วครับหน่วยซิลฝั่งไหนออกมาครับ น่าจะฝั่งสีเขียวนะครับ โอ้โห Rhino เอาแล้วครับ ปฏิบัติการไล่ยิงรถแรกครับ เรียบร้อยครับทุกคนดู เอาแล้วครับ Battle Fortress มาแล้วครับ แต่ทันได้เอาคนเข้าไหมครับแตกก่อนไหมนี่เรียบร้อยครับแตกก่อนยังไม่ได้ใช้งานเลยครับ โอ้โหอย่างนี้ก็น่าจะ GG นะครับผมว่า เจออย่างนี้ Battle Fortress ฝั่งนู้นสีเขียวมาช่วยครับ ถ้า control ดีๆนี้ ชนะนะครับ โอ้โหอย่างนี้โดนเข้าถึงตัวอย่างนี้น่าจะจบครับทุกคน เรียบร้อยครับ Rhino 3ดาว2คันครับทุกคนเรียบร้อยครับ GG ครับ โอ้โหโหดมากครับ ฝั่งสีเหลืองนี่เขา เน้นรถถังเริ่มต้นนะครับคือ Rhino เอง โอ้โหดูครับทุกคนยิงทีเดียวหายเลย เรียบร้อยครับ มาดูว่าสีเขียวจะต้านทานได้ไหมครับ ส่วนสีม่วงนี้ไม่เอาอะไรนะครับตั้งแต่เกมที่แล้วแล้ว เหมือนกับป้องกันฐานตัวเองไว้เฉยๆมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้สแปมรถต้นไม้ออกมาด้วยครับอันนี้ แต่ Rhino 3บั้งครับทุกคน โอ้โหแตกครับ3บั้งแตก1ขั้น มี GI ครับ GI ตามไม่ทันวิ่งตามไม่ทันครับทุกคนโอ้โหแตกอีกแล้ว ลงรถเข้าไปอันนี้ ลงจรวดจะแตกไหม โอ้โหสแปมเอาแล้วครับ มาตัดกำลังรถแร่อีกแล้วครับ รถต้นไม้อย่างนี้เรียบร้อยครับ สีเขียวเหลือตังแค่ 1,600 นะครับ น่าจะแพ้ครับอย่างนี้น่าจะ GG แล้วครับ เจอเกมเร็วอีกครั้งนะครับ Rhino เกมเร็วนี้มันโหดอยู่นะครับถ้าคนเล่นสแปมรัวๆอย่างนี้ ต้อง control unit ให้เก่งด้วยครับ สีเหลืองนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องครับ Rhino มาเพิ่มอีก3คันครับ4คันเลย โอเคครับอย่างนี้น่าจะจบเกมแล้วครับไม่เหลือตังค์แล้ว โอเคครับฐานใหญ่ไปแล้ว เหมือนกับว่า2 รุม 1ครับเกมนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ